ประตูระบายน้ำที่ได้รับความเสียหายฮะ1 ใน 3 บานเนี่ย สลิงมันเกิดขัดข้องนะครับทำให้ไม่สามารถยกประตูระบายน้ำขึ้นได้ เลยเกิดปัญหาน้ำท่วมขอรภูมิเราครับในบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกเนี่ยมันจะรับน้ำที่ไหลมาจากเขตอำเภอสังขะตำบลตมไทยละแงงนะครับ จึงทำให้น้ำเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยไหลทะลักเข้าไปท่วมบ้านเรือนราษฎร แต่เบื้องต้นเนี่ยเราได้แก้ไขโดยการนำรถเครนเนี่ยมายกบานประตูเพื่อให้มัน สามารถเปิดขึ้นได้
ก็คืออยากให้ทำประตูเปิดปิดน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้น และเวลาพี่น้องสัญจรไปอำเภอศรีขอรภูมิก็ไปไม่ได้
ที่ทางผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับมาลงพื้นที่ ดูเรื่องน้ำ ก็มีผู้ร้องเรียนนะเราถือเป็นบทบาทหน้าที่ที่จะประกอบเป็นคนแก้ไขปัญหาของประชาชน ก็บังเอิญโชคดีตรงที่ว่าได้ท่านปราโมทย์ ไม้กลัดนะครับ ได้กรุณามาเป็นที่ปรึกษา เวลาเกิดฝนตกมากเป็นพิเศษทำไงที่จะไม่ท่วมที่จะไปเดือดร้อนประชาชนทำให้เกิดความเสียหายพอเกิดหน้าแล้งทำยังไงที่จะดึงน้ำให้ยังคงอยู่เพื่อที่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังสามารถทำการเกษตรได้ส่วนระยะยาวคงจะมองภาพรวมทั้งจังหวัดต้องมองไปไกลกว่านั้นต้องมองทั้งจังหวัดใกล้เคียงและชาติว่า น้ำนั้นมันมาจากตรงไหนครับสามารถที่จะดึงน้ำเอาไว้ใช้ได้ยังไงในลักษณะที่ประชาชนมีส่วนร่วม แล้วก็ราชการก็มีส่วนร่วมที่จะใช้นะฮะโดยที่ว่า ผู้ใหญ่ไม่ต้องใช้เงินมากแต่แก้ไขทุกร้อนได้อันนี้คือหลักการของเรา นะถ้าเผื่อมัวแต่รองบประมาณอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ไหวไม่ทันการ
น้ำท่วมที่มันเกิดเป็นอุทกภัยเนี่ยมันท่วมอยู่1 วัน 2 วันแล้วคลี่คลายหายไป ในสายน้ำต่างๆไม่ว่าภาคอีสานหรือภาคไหนก็ดีเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่อยู่เหนือการควบคุมฝนตกหนักมันก็ไหลมาล้นตลิ่งมาท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำเราต้องเข้าใจมันก็ยอมรับสภาพธรรมชาติ ถ้าตรงไหนเนี่ยมันเกิดน้ำท่วมชนิดที่มันเป็นเรียกว่าอุทกภัยภัยที่เกิดจากน้ำไอ้นี่ต้องจัดการน้ำไปโจมตีเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์เนี่ยเพราะ อะไรคือสาเหตุปัจจัยก็มองออกชี้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้เห็นแล้วก็จัดการแก้ปัญหาอันนั้นไม่ให้มันเกิดอุทกภัย
วันนี้ผมมากับคณะท่านผู้ตรวจการแผ่นดินมาดูเรื่องน้ำท่วม นะฮะหลังจากที่ท่วมขังมาเป็นสัปดาห์แล้วตอนนี้ปริมาณน้ำในจังหวัดสุรินทร์ก็ลดน้อยลงไปตามลำดับแนวความคิดว่าสิ่งแรกนะเราคงจะต้องเอ็กซเรย์ตัวเองว่าในพื้นที่ทั้งหลายเนี่ยมีที่เขาเรียกว่ากีดขวางทางน้ำนะเช่นถนนหรือแม้กระทั่งที่ดินที่ลุกล้ำในลงไปในลำคลองต่างๆห้วยหนองคลองบึงทั้งหลายที่สามารถที่จะรองรับน้ำได้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะตื้นเขินต้องอาจจะใช้งบประมาณในการที่จะต้องดำเนินการขุดลอกเพื่อที่จะให้น้ำเกิดการระบายและการกักเก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งได้ด้วย